เดี๋ยววันนี้จะพามาส่องว่ามะละกอแก้วกังดงตุ้ง ตัวเมีย เขาดกขนาดไหน นี่ อันนี้คือกิ่งแขนงที่ เราตัดแล้ว ให้เขาแตกแขนงออกมา อันนี้กิ่งที่หนึ่งแล้วนะ มาดูกิ่งนี้ นี่ก็ กิ่งแขนงที่เราปล่อยให้เขาแตกแขนงออกมา อ้าว อันนี้กิ่งที่สาม ขึ้นไปคือกิ่งที่สี่ ส่วนข้างบน อ้าว ตำลึงคลุมต้นแล้วตอนนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน นี่ คือ กิ่งข้างบน ซึ่งก็ถือว่าติดลูกดีมากสำหรับแก้วกลางดง ถ้าเพื่อนๆอยากได้กิ่งตอนนะแนะนำแก้วกลางดงจะดีที่สุด เพราะว่าการติดลูกของเขามันจะออกมาเป็นแบบ แขนงดีมาก แต่ต้นตัวเมียที่สวนจะไม่ค่อยทำกิ่งตอน เพราะว่า ถ้าไม่มีต้นตัวผู้อยู่ในสวนมันจะไม่ติดลูก ที่สวนก็เลยเน้นเฉพาะต้น กระเทย ซึ่งเป็นลูกเดียวยาวอันนี้เห็นไหม ติดลูกดีมากสำหรับ พันธุ์แก้วกลางดง ถ้าเทียบที่สวนปลูกทั้งแขกดำ แขกนวล ตัวแก้วกลางดงก็คือ ติดลูกดีมาก ดีที่สุด มา เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่กับกิ่งตอนทุกชนิดที่สวนมี